อ่อมปลาครับมื้อนี้ <laughs> อ่อมปลากับแจ่วปลาแดกบอง อ่อมปลาใส่ผักหอมครับนี่ ติบข้าวแอ๋มฮ้อนๆ ครับ ข้าวเช้าครับพี่น้อง อ่อมปลาข่อครับ แซ่บๆ โอ้ย แอ๋มมีลูกโดดพร้อม นี่ครับ กินกับลูกโดดก็พอละ 3 เม็ด 4 เม็ด ลูกโดดหลายขนาดครับ แซ่บๆ นำกันครับ นี่ครับ ปลาเข็งน้อยก็มีครับ เคาะเกล็ดเบิดเลยนะครับ พอดีแซ่บ ครับ จ้ำน้ำอ่อม แจ่วบองก็มีครับ ครับ ลอกตะกางออกครับ <laughs> เปื่อยคักขนาด น้ำอ่อมนัว ตกครับ ว้า ลูกโดดก็ได้ ตักถืกแต่ตอนหัวกับไส้แท้เนาะบัดนี้ เน้นพุงมันครับ ผักหอมครับ เลือกเป็นแต่ท้องมันไปเลยครับ ยังแซ่บ แจ่วบองก็มี มันน้ำบ่หลาย บ่พอซดครับ จ้ำออก คำเข้าใหญ่ๆ จ้ำ แซ่บ นี่กินบ้านๆ ครับ เฮ็ดเองครับ กินเองง่ายๆ ครับ ผัดทอดกะกินอยู่ครับ หากบ่แซ่บก็บ่อิ่มคืออันนี้ กินยากผัดแซ่บพี่น้อง เป็นคำเลย กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ครับ ปลาไปข่วงแหได้นะครับ <laughs> น้ำอ่อมพี่น้อง หัวผักบั่ว คำเข้าใหญ่ๆ อิ่มเร็วครับ ต่อนปลาอ้ายแอ๋มครับ ปลาค่อน้อย เอาตะกร้างออกใส่ได้เลยครับ มันเปื่อยแล้ว แปลกบอก กินแต่เช้าครับ เปิดร้านขายของครับ กินบ่เป็นตาแซ่บอ้ายแอ๋มครับ แต่ว่าแซ่บ แซ่บผู้กินครับ คนเบิ่งจักสิแซ่บนำหรือบ่แซ่บ เฮ็ดก็เฮ็ดนี่ กินง่ายๆ เนาะพี่น้อง อ่อมปลาแจ่วปลา อ้ายแอ๋มมักกินครับ มักไผมักมันครับ มักอันใดเฮ็ดกินอันนั้น มักทอดไข่กะทอดไข่ครับ มักข้าวผัดกะผัดข้าวกิน ปลาดุกน้อย ครับ แซ่บๆ น้องแอ๋ม